วิเคราะห์บอล by มีน้ำตัว Channel สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่การรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลที่ลงทุนในค่ำคืนนี้นะครับประจำวันพฤหัสบดีที่ 25 เมษายน 2567 มีมาฝากกัน 2 คู่ครับ ในศึกฟุตบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีครับโรม่าจะบุกไปเยือนอูดิเนเซ่แล้วก็พรีเมียร์ลีกนะครับนัดกลางสัปดาห์นั่นคือแมนซิตี้ครับจะพบกับไบรตันสำหรับ 2 คู่นี้ครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ไปดูกันที่ Head to Head ครับในฝั่งของซิตี้เจอกันกับไบรตันโดยเฉพาะ 5 เกมหลังเนี่ยไบรตันไม่เคยชนะพวกเขาได้เลยนะครับซิตี้ชนะ 4 แล้วก็เสมอ 1 ครับล่าสุดเจอกันในพรีเมียร์ลีกปีที่แล้วนะครับซิตี้ชนะไปก่อนในเลกแรก 2-1 ส่วนฤดูกาลก่อนครับเกมแรกซิตี้เปิดบ้านถล่มไป 3-1 แล้วก็เสมอ 1-1 ที่บ้านของไบรตันนะครับ มาดูกันที่ผลงาน 5 เกมหลังครับไบรตันไม่ชนะใครเลย 4 เกมล่าสุดนะครับพวกเขาเสมอเบิร์นลี่แพ้อาร์เซนอลเสมอเบรนท์ฟอร์ดแพ้ลิเวอร์พูลชนะแค่โรม่าเกมเดียวนะครับในวันที่เจอกันในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกซึ่งเกมแรกเนี่ยก็แพ้โรม่ามา 4-0 นะครับในฝั่งของซิตี้นะครับแพ้เกมเดียวคือพวกเขาแพ้เรอัลมาดริดนะครับในช่วงการดวลจุดโทษในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับส่วนอีก 4 เกมที่เหลือครับพวกเขาชนะในลีก 3 เกมชนะลีก 2 เกมนะครับ ชนะพาเลซ 4-2 นะครับเสมอมาดริด 3-3 แล้วก็ชนะ เชลซีใน FA คัพ 1-0 เข้าไปชิงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกฟุตบอล FA คัพเรามาดูกันที่อันดับในตารางตอนนี้ครับไบรตันรอดตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนซิตี้ตอนนี้นะครับตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ 1 แต้มนะครับแต่ว่าแข่งน้อยกว่า 1 เกมตามหลังอาร์เซนอลอยู่ 4 แต้มแต่ว่าแข่งน้อยกว่า 2 เกมครับ มาต่อกันที่เรื่องของ line up ครับวันนี้ไบรตัน มาในระบบ 4-2-3-1 ครับนำทัพโดยแดนนี่เวลเบกนะครับเจคอบโมเดอร์ปีกขวาเป็นซิมองอาดิงกรานะครับทางซ้ายเป็นชาวเปโดแล้วก็ ตรงกลางนะครับมิดฟิลด์เนี่ยเป็นคาร์ลอสบาเลบานะครับกับปาสกาลคอปคู่กลางคู่เซนเตอร์นะครับเป็นเลวิสดังกับแจนพอลแวนเฮกกี้ทางขวาเป็นโจเอลเวลแมนทางซ้ายเป็นอีกอร์จูเรโอนะครับผู้รักษาประตูเป็นบาสนะครับเวอร์เบอร์เกนส่วนซิตี้ครับ 3-4-2-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นเอเดอร์สันเซนเตอร์ 3 ตัวอยู่กันครบครับชิวาดิโอไควอลเกอร์รูเบนิอัสนะครับมิดฟิลด์2ตัวเป็นโรดี้กับมาริโออากันยี่ทางซ้ายเป็นเจเรมี่ดูคูครับทางขวาเป็นเบอร์นซินวาและ3แนวรุกประกอบไปด้วยฟิลโฟเดนนะครับเควินเดอะบอยและก็คูเรียนอาวาเรสวันนี้เออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ไม่มีรายชื่อออกซ้ายเป็นตัวจริงจากฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้าง drop ในช่วงหลังนะครับจริงๆภาพรวมว่าเนี่ย line up เปิดออกมาเนี่ยซิตี้เป็นต่อเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะว่าลูกทีมของโรเบโต ดิเซบี้เนี่ยไม่มีทั้งในรายของคารุมิโตมะเจมิลเนอร์นะครับบิลลี่กิลมอร์หรือไม่จะเป็นทริกแลมเต เจอจัวริโอเอเซซิโอเปอร์วิสเอตูพินันหายไป 4-5 ตำแหน่งแน่นอนว่าซิตี้วันนี้ค่อนข้างที่จะได้เปรียบในเรื่องของตัวผู้เล่น แต่ระบบทีมของไบรตันก็ต้องบอกว่าทุกตำแหน่งสามารถทดแทนกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นชอเปโดหรือว่าซิมองอาริงกาก็ลงมาทำหน้าที่นะครับเกมริมเส้นได้อย่างดี วันนี้แนวรับอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับในรายของโจเอลเวลแมนกับอีกอร์จูริโอที่ต้องรับมือกับเบอร์โนซินวาและก็เจเรมี่เดลคูเควินเดอร์บอยกับฟิโฟเดนเล่นเป็นเหมือนหน้าต่ำนะครับคอยเก็บจังหวะแถว 2 แล้วก็มีจูเลียนอัลวาเรสเนี่ยคอย tap in ในจังหวะที่ริมเส้นอย่างโดคูแล้วก็เบอร์โนซินวา tap in เข้ามาภาพรวมเนี่ยเกมตรงกลางมาเดียวกันยี่กับโรดี้ผมคิดว่าเหนือกว่าในฝั่งของปาสกาคอปและก็คาร์ลอสบาเลบ้าอยู่แล้ว แต่ก็ต้องมาดูว่า rate ราคาที่เปิดออกมาเนี่ย1ลูกครบ1ลูกครึ่งซิตี้เนี่ยนะครับจะยิงเกินแต้มต่อไหมเพราะว่าความกดดันถือว่าสูงนะครับยิ่งแข่งจบช้ากว่าทีมที่นำอยู่เนี่ยดังนั้นความกดดัน ต่างๆเนี่ยมันถาโถมเข้ามาทำให้ทีมที่เตะจบก่อนได้เปรียบเสมอ ส่วนซิตี้วันนี้ถ้าชนะ 1-0 ก็คือ 3 แต้มนะครับแต่ว่าไม่ เพียงพอต่อ แฟนบอลเฉพาะกิจนะครับเพราะว่าราคาไปถึงลูกโคกลูกครึ่งอาจจะไหลไปที่ลูกครึ่งเลยก็ว่าได้ ก็เลยว่าเกมวันนี้ทุกครั้งที่เจอกัน 4 เกมหลังสุดไม่เคยจบ 0-0 แล้วผมคิดว่าวันนี้สกอร์น่าจะโอเวอร์เต็มเวลาที่ 3 ลูกนะครับขอเน้นไปที่สกอร์สูง ถ้าจะต้องเลือก1ใน1ทีมนะครับที่ต้องเชียร์เนี่ยก็คิดว่ากัดฟันต่อ ลูกทีมของโรเบโตเดเซบี้กัดฟันรองลูกทีมของโรเบโตเดเซบี้ในบ้านดีกว่า คือมันมีมุมให้เสมอเพราะว่า 2 เกมหลังที่ซิตี้มาเยือนนะครับก็ไม่ได้ยิงขาดสักเท่าไหร่ก็เลยคิดว่าวันนี้นะครับน่าจะจบกันที่ 1-2 หรือไม่ก็2-3 เชื่อว่าซิตี้จะชนะไบรตันไม่ขาดนะครับเต็มที่ก็คงได้แค่เบียดชนะ ขอลองมาที่เจ้าบ้านนกขมิ้นขาวนะครับว่าวันนี้พวกเขาจะ เก็บได้อย่างน้อย 1 แต้มหรือไม่ก็แพ้ไม่ขาดนะครับโอเค อีกคู่หนึ่งเนี่ยนะครับอัปเดตรายงานมาว่าอูเดเนเซ่กับโรม่าเนี่ย มีการเลื่อนการแข่งขันนะครับก็คงจะไม่ได้วิเคราะห์วิจารณ์กันเท่าไหร่เพราะว่า line up เองก็ยังไม่ได้ออกมาแต่รายงานล่าสุดเนี่ยออกมาแล้วว่าอูดิกับโรม่าเลื่อนการแข่งขันไปนะครับโดยไม่มีกำหนดก็ต้องมาเช็คว่าจะกลับมาเตะในวันไหนวันนี้ก็ทำให้มีฟุตบอลแค่เพียงคู่เดียวที่น่าสนใจนะครับฟันธงว่าไบรตันยันไหวครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับไว้เจอกันใหม่ episode หน้าสวัสดีครับ